ปัจจุบันยังมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อคลินิกเถื่อนหรือว่าหมอกระเป๋า เท่าที่ร้องเรียนเข้าไปที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพตกเดือนละไม่ต่ำกว่า 400 คน กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจึงเปิดตัวสารวัตรสถานพยาบาลออนไลน์ เพื่อรับแจ้งเบาะแสคลินิกเถื่อนและหมอกระเป๋าเหล่านี้ ไปติดตามจากคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าค่ะ
เหตุการณ์สาวอังกฤษวัย 24 ปี เสียชีวิตระหว่างทำศัลยกรรมเสริมสะโพกที่สถานเสริมความงามแห่งหนึ่ง ย่านลาดพร้าว เขตห้วยขวาง กรุงเทพ สร้างความตื่นตัวให้กับหนุ่มสาวชาวไทยและต่างชาติเป็นจำนวนมาก แต่ก็มีอีกจำนวนหนึ่งที่มองว่าโชคร้ายอาจไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเอง นาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขหรือสบส.ระบุว่าที่ผ่านมาสบส.ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานพยาบาลและสถานเสริมความงามที่ลักลอบเปิดผิดกฎหมายหรือหมอกระเป๋าอย่างต่อเนื่องแต่ยอมรับว่าทั่วประเทศมีอยู่จำนวนมากจึงเปิดตัวสารวัตรสถานพยาบาลออนไลน์ให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับหมอกระเป๋าเหล่านี้เข้ามายังสบส.
แล้วก็พบว่าการโฆษณาต่างๆตรงนี้เนี่ยอยู่ในทางด้านโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ เราน่าจะมีช่องทางนะครับที่จะให้ประชาชนได้ ขอข้อมูลหรือว่าแจ้งข้อมูลข่าวสารทางด้านการใช้บริการได้มากขึ้น
ที่ผ่านมามีผู้เสียหายจากการเข้ารับบริการที่ไม่ผ่านการรับรองตกเดือนละไม่ต่ำกว่า 400 คน ซึ่งอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยอมรับว่าไม่ใช่จำนวนผู้เสียหายทั้งหมด ปัจจุบันมีผู้เสียหายจำนวนมากที่ไม่สามารถเดินทางไปร้องเรียนด้วยตัวเองได้นะครับทำให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเปิดช่องทางร้องเรียนสถานพยาบาลเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นเพียงแค่ผ่านปลายนิ้วเท่านั้นครับ ทั้งนี้หากประชาชนทั่วไปที่พบเห็นสถานพยาบาลหรือสถานเสริมความงามที่ต้องสงสัยว่าไม่ได้มาตรฐานสามารถส่งข้อมูลไปที่ LINE Facebook อีเมลหรือเว็บไซต์สารวัตรสถานพยาบาลออนไลน์โดยเจ้าหน้าที่จะบันทึกข้อมูลเพื่อนำไปสู่การตรวจจับซึ่งประชาชนส่วนใหญ่มองว่าเป็นช่องทางที่สะดวกและรวดเร็ว
ก็มีค่ะที่ใช้ไปแล้วก็หน้าแบบว่าเละเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีสารสเตียรอยด์ ผสมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะเปิดโอกาสให้แบบว่าไม่ต้องแบบเราจะได้สื่อสารกับเขาง่ายขึ้นอ่ะ
ทำให้เราแบบเหมือนไม่ต้องไปแจ้งถึงที่อะไรอย่างเงี้ยแค่แจ้งผ่านแอปก็โอเคแล้วสะดวกขึ้นนะ
สบส.ยังให้บริการตรวจสอบสถานพยาบาลเอกชนและคลินิกหากสงสัยว่าได้รับการรับรองตามมาตรฐานหรือไม่โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของสบส.ได้ทันทีรุ่งโรจน์ สมบูรณ์เก่ารายงาน